สวัสดีค่ะ โรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม วันนี้พวกเราสามคนจะพามาชมห้องน้ำของโรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยาค่ะ
ที่มีความสะอาด สวยงามตามแนวทาง ห้าสอค่ะ
ที่เป็นไปตามหลักนโยบายสุขาดีมีความสุขค่ะ
มาชม
มาชมด้านในกันเลยค่ะ
ห้องน้ำของเรา สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ นี่คือห้องน้ำชายครับ น่าใช้มากครับ และนี่ก็คือห้องน้ำหญิงค่ะ น่าใช้มากค่ะ
สอที่หนึ่งสะอาด ห้องน้ำของเราสะอาดมากเลยค่ะ
พื้นสะอาดเพราะเราทำความสะอาดอยู่เสมอครับ เยี่ยม
พื้นห้องน้ำของเราเป็นพื้นที่แห้งไม่มีน้ำกักขังค่ะ
เยี่ยม ห้องน้ำของเราจะสะอาดได้ นี่คืออุปกรณ์ของเราค่ะ
ไปทำความสะอาดกันเลย
ต่อที่สองสะดวก ห้องน้ำของเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น น้ำที่เพียงพอและถังขยะค่ะ
มีโถสุขภัณฑ์ที่เพียงพอครับ เยี่ยม
สอที่สามสบาย ห้องน้ำของเรามีประตูเข้าออกทั้งสองฝั่งค่ะ สอที่สี่สุขลักษณะค่ะ โรงเรียนของเรามีอ่างล้างมือและเจลล้างมือ เพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะ สอที่ห้าสวยงามค่ะ นักเรียนและคุณครูร่วมกันออกแบบ ทาสี ปลูกไม้ประดับ เพื่อให้ห้องน้ำสวยงามน่าใช้ค่ะ
สุขาดีมีความสุขผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนมีดังนี้ค่ะ
นักเรียนมีสุขภาพดี มีสุขอนามัยที่ดี ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
นักเรียนมีความสุขสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้งาน ช่วยให้นักเรียนรู้สึกสบายใจค่ะ
นักเรียนมีสมาธิ ห้องน้ำสะอาดปลอดภัย ช่วยให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียนค่ะ
นักเรียนรักโรงเรียน สภาพแวดล้อมที่ดีสร้างความประทับใจค่ะ
สุขาดี มีความสุข